สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายพงศ์วินทิมใจ วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องภาษาถิ่น ผู้จัดทำโดยเด็กชายพงศ์วินทิมใจ ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าเลขที่หก เสนอครู Jintana Thongdeenoi บทคัดย่อโครงงานเรื่องภาษาถิ่นที่จัดทำขึ้นเพื่อสำรวจภาษาถิ่นที่ใช้อยู่เพื่อให้เกิด การเรียนรู้ในภาษาถิ่นต่างๆที่มีอยู่ สามารถเข้าใจภาษาของแต่ละถิ่น สามารถสื่อสารกันด้วยความเข้าใจในภาษาถิ่นมี อยู่สี่ภาษาคือภาษาถิ่นเหนือ ภาษาถิ่นอีสานภาษาถิ่นใต้และภาษาถิ่น ลายู โดยแบ่งภาษาออกเป็นห้าหมวดคือหมวด กริยา
หมวดกริยา
หมวดกริยา หมวดสัตว์ หมวดพืชผักผลไม้
จังหวัดที่ใช้ภาษาอีสานมีกี่จังหวัดและจังหวัดอะไรบ้างครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณโชคช่วยเป็นตัวช่วย
ลงเป็นตัวช่วยได้
ได้อ่าเชิญค่ะ
ว่า ถามว่าอะไรนะขอทวนคำถามครับ
ภาษาถิ่นอีสานเอ้ยมีกี่จังหวัดที่ใช้และ จังหวัดอะไรบ้างครับ
มีสิบเก้าจังหวัดครับ ได้แก่ ขอนแก่น นครราชสีมา บุรีรัมย์ ศรีสะเกษ สุรินทร์ อุบลราชธานี อุดรธานี หนองคาย เลย ร้อยเอ็ด ยโสธร นครพนม มหาสารคาม สกลนคร หนองบัวลำภู อำนาจเจริญ กาฬสินธุ์ มุกดาหาร และชัยภูมิครับ
อ่าขอบคุณที่เป็นตัวช่วยตบมือให้หน่อย
ขอบคุณครับ
นี่ชื่อโชคใช่ไหม โชคถาม
คุณยิ่งขอถาม
ผมด้วย
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงปุณิสาเสวกวัง เลขที่ สิบสอง ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ค่ะ โครงงานภาษาถิ่น อาจารย์ที่ปรึกษาโครงงาน คุณครู Jintana Thongdeenoi จัดทำโดยเด็กหญิงปุณิสาเสวกวัง ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า เลขที่ สิบสอง คำนำรายงานเล่มนี้ทำขึ้นมาเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของวิชาภาษาไทย เพื่อให้ได้หาความรู้ในเรื่องของภาษาถิ่น โดยในรายงานเล่มนี้จะต้องมีเนื้อหาเกี่ยวกับความหมายของภาษาถิ่น ความแตกต่างระหว่างภาษาถิ่นกับภาษามาตรฐาน เป็นต้น ข้าพเจ้าหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการจัดทำโครงงานเรื่องนี้จะมีข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อผู้ที่สนใจศึกษาเกี่ยวกับเรื่องภาษาถิ่นเป็นอย่างดี ต่อไปเพื่อนถามกัดตอบค่ะ โอเคครับ เอ่อ คุณโชคค่ะ
ภาษาถิ่นเหนือมีกี่จังหวัดครับ
ขอตัวช่วยค่ะ
อ่ามันจะช่วย
โอเคค่ะ
เราไม่ได้ถามชื่อนะ เราถามว่ามีกี่จังหวัดแค่เปิดนะ
เอาเดี๋ยวเราจะช่วยให้ก็ได้ ภาษาถิ่นเหนือ มีแปดจังหวัดครับ
เช่น
เช่น เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง แพร่ น่าน แม่ฮ่องสอน และพะเยาครับ
อ่าเก่งมากค่ะตบมือหน่อย ค่ะเพื่อนถาม ออกัสตอบ ยกมือถามเลยค่ะใครยังไม่ใครยังไม่ได้ถามเชิญค่ะ
คุณใบฝนค่ะ
กลางเวรแปลว่าอะไรคะในภาษากลาง
กลางขอทวนคำถามค่ะ
กลางเวรในภาษากลางคืออะไรคะแปลว่าอะไร
กลางเวรแปลว่ากลางวันค่ะ
เก่งมากค่ะ ค่ะลำดับต่อไปค่ะคุณกัสเชิญ สำหรับคนที่ยังไม่ได้ยังไม่ได้ตอบคำถามนะคะ
คุณโอเบค่ะ
ตะไคร้ในภาษาอีสานคืออะไรครับ
ขอทวนคำถามค่ะ
ตะไคร้ในภาษาอีสานคืออะไรครับ
ขอตัวช่วยค่ะ คุณโชค คุณโชคค่ะ
อ่าดูซิดูซิ
ภาษาถิ่นอะไรนะครับ
อีสาน
ตะไคร้ในภาษาถิ่นอีสานคือหัวสิงไคร้ครับ
ถูกต้องไหมคะ ถูกต้องนะคะเก่งมากค่ะตัวช่วย
เสียงนรก
ค่ะ
คำว่าอร่อยมากในภาษาอีสาน
ขอโทษคำถามค่ะ
คำว่าอร่อยมากในภาษาอีสานว่าอะไรเหรอคะ
แซ่บอีหลีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณ คุณเจ้าคุณค่ะ
อีพ่อในภาษาอีสานแปลว่า
อะไรนะคะ
ยืนนี่ครับ ยืนครับ
อีพ่อในภาษาอีสานแปลว่าอะไร
คิดฮอด คิดฮอดได้หลายเด้อ
คิดฮอด
อีพ่อไม่ใช่เหรอ อีพ่อภาษาอีสานว่าอีพ่อ
ต้องถามว่า
อีพ่อ
ถ้าแปลภาษากลางแปลว่าอะไรไม่ใช่หรอ
อีพ่อแปลเป็นภาษากลาง
อีพ่อ
พ่อค่ะ
อีพ่อก็คือพ่อ คิดฮอดก็คือคิดถึง
พ่อคิดถึง
เอ่อ ต่อไปนี้นะครับ เพื่อนถามคุณเบตอบค่ะ เชิญเชิญคุณ
เชิญคุณนภาดลครับ
สงกรานต์แปลว่าอะไรครับ
อะไรนะ
อะไรนะครับ
อะไรนะครับ
สงกรานต์แปลว่าอะไรครับ
เอา
ส่งกาไปแล้วไม่ใช่เหรอครับ
สองคำถามนะคะผมไม่ได้ยินครับ
เอาใหม่เอาใหม่ครับคุณนภาดล
สงกรานต์แปลว่าอะไร
เอาคำเอาคำถามใหม่ได้ไหมครับ
เพราะว่าซ้ำกันสามครั้งนะครับ
บ้านนอกโคกนาแปลว่าอะไรครับ
บ้านนอกคอกนาคำที่ใช้เรียกชาวไร่ชาวนาที่อยู่นอกเมืองหลวงปัจจุบันใช้ว่าบ้านนอกคอกนาครับ
ขอเชิญคุณ
เชิญคุณธนากรครับ
มีดอกมีมีดอกแปลว่าอะไรครับ
มีดขนาดกลาง ใบมีดรูปร่างป้านป้านสันหนาคมบาง ด้ามยาวและมีปลายงอนขึ้นคล้ายคันธนูใช้จับตอกหรือเหลาไม้ครับ เชิญคุณปลายฝนครับ
ค่ะแปลว่าอะไรคะ
อะไรขอทวนคำถามครับ
ค่ะ
ผ่าน
ค่ะ อ่าน
ผ่าน ครอบครองครับ เชิญคุณคุณยิสาครับ
ดูงานแปลว่าอะไรคะ
ปฏิบัติรับใช้เจ้านายครับ เชิญคุณจุฑามาศครับ
ว่าแกล้งแปลว่าอะไรคะ
ขอทวนคำถามครับ
คำว่าแกล้งแปลว่าอะไรคะ
แกล้ง ในที่นี้หมายถึงตั้งใจจงใจ วงเล็บเปิด กัลยาจะแกล้งแกงฟัก วงเล็บปิด
ขอบคุณค่ะ
เชิญคุณบุรีครับ
วิญญาณแปลว่าอะไรคะ
วิญญาณ วิญญาณในที่นี้หมายถึงใจครับ
ขอบคุณค่ะ
เชิญคุณประพังกรครับ
พิเศษค่ะ
พนักงานดูแลเรื่องอาหารในวังครับ